Virtual Bank หรือว่าธนาคารพาณิชย์ไร้สาขากำลังจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทย และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตามไทม์ไลน์ปี 2569 เราอาจจะได้ใช้บริการของ Virtual Bank กัน แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว Virtual Bank เกิดขึ้นมานานแล้ว และในหลาย ๆ ประเทศก็มีผู้ให้บริการ Virtual Bank ที่ประสบความสำเร็จแล้ว ในจำนวนไม่น้อยเป็นสตาร์ทอัพครับ ก่อนอื่นอธิบายก่อนสั้น ๆ นะครับว่า Virtual Bank หรือธนาคารพาณิชย์ไร้สาขา ก็คือธนาคารที่อยู่บนโลกออนไลน์ ไม่มีหน้าร้าน ไม่มี branch ไม่มีตู้กด ATM ไม่มีสมุดบัญชีที่สามารถจับต้องได้ทาง physical นะครับ แต่อาจจะมีเว็บไซต์ และแน่นอนจะมีแอปพลิเคชัน หรือมีระบบดิจิทัลให้เราเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ใช้บริการ ส่วนค่าธรรมเนียม และก็อัตราดอกเบี้ย ก็น่าจะมีโอกาสที่ถูกกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไป เนื่องจากว่าค่าบริการเหล่านี้จะสะท้อนต่อค่าใช้จ่ายของแบงก์ที่เป็น virtual bank นั่นเอง แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้ว ดอกเบี้ยมันจะต่ำกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งหลายคนคาดหวังแบบนั้นว่าการเข้ามาของธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาหรือ virtual bank นี้จะมาช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ แล้วก็การปล่อยสินเชื่อในจำนวนวงเงินต่ำๆมันอาจจะง่ายขึ้นก็เป็นไปได้ ทีนี้มาดูกันครับตัวอย่างของ virtual bank ที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว เกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับ ประเทศแรกสหราชอาณาจักรครับ ใช่แล้วครับในอังกฤษอนุญาตให้มีการจัดตั้ง virtual bank โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันในระบบธนาคาร ไม่ให้มีการผูกขาดอยู่แค่ 5-6 ธนาคาร ที่ครองส่วนแบ่งทางการตลาดเกินกว่าร้อยละ 70 เพราะฉะนั้น Virtual Bank ในสหราชอาณาจักรก็เลยเกิดขึ้นมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Starling Bank ธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาแห่งแรกของสหราชอาณาจักรที่ให้บริการทางการเงินแก่กลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็ประชาชนทั่วไป โดยสามารถ customize ผลิตภัณฑ์ และก็บริการทางการเงินที่เหมาะสมกับผู้ใช้บริการแต่ละกลุ่มได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมี Monzo หรือว่า Monzo นะครับธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาอีกแห่งหนึ่งที่เน้นให้บริการทางการเงินเพื่อตอบโจทย์คนรุ่น Millennials โดยเฉพาะครับ รุ่นผมเองนั่นแหละ สาธารณรัฐเกาหลีครับ ใช่แล้วครับเกาหลีก็มี Virtual Bank เป็นชาติแรก ๆ ในเอเชียเลยนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักกับ Kakao Bank ธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ ตอนนี้มีจำนวนลูกค้าไม่ต่ำกว่า 12 ล้าน5แสนคน และมีคนใช้งานถึง 11 ล้านคนต่อเดือน สาเหตุสำคัญที่ทำให้ Kakao Bank ประสบความสำเร็จก็คือการมีฐานลูกค้าเดิมที่ต่อยอดมาจาก Kakao Talk แอปพลิเคชันแชทที่มีคนใช้งานมากที่สุดในเกาหลีใต้นั่นเองครับ จะเห็นว่าหลายคนที่มาทำ FinTech มาทำ Virtual Bank ก็พัฒนามาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการสื่อสาร หรือแพลตฟอร์มการส่งสินค้า เพราะพวกเขามักมี Database แล้วนั่นเองครับ เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ฮ่องกงเองอนุญาตให้จัดตั้ง Virtual Bank อย่างเป็นทางการมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Tech Savvy หรือว่ากลุ่มที่ชอบใช้บริการทางออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่ง Smart Banking ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการเงินในภูมิภาคนี้ของฮ่องกงนะครับ และถือว่าฮ่องกงก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินอันดับต้นๆของโลก เช่นเดียวกับสิงคโปร์ด้วย ตัวอย่าง Virtual Bank ในฮ่องกงก็คือ Livy หรือว่า Livy นี่เป็นธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาที่เป็นการร่วมทุนกันระหว่าง Bank of China JD Digits แล้วก็ Jardines กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่ดูแล 7-Eleven ที่ฮ่องกงนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Mox ธนาคารพาณิชย์ไร้สาขา ซึ่งเป็นเครือข่ายของ Standard Chartered ที่ร่วมเป็นพันธมิตรกับ HK Telecom PCCW แล้วก็ Ctrip ฮ่องกงผู้ทำแพลตฟอร์มจองตั๋วเครื่องบินและโรงแรม เห็นไหมครับว่าเขาก็มี Joint Venture มาร่วมทุนกันเพื่อทำ Virtual Bank ขึ้นมาในฮ่องกงเช่นเดียวกันครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ จีนเองก็อนุญาตให้มีการจัดตั้ง Virtual Bank ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ แล้วก็ให้สินเชื่อแก่กลุ่ม SME รวมถึงประชาชนที่ไม่เคยมีโอกาสได้รับสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์แบบดั้งเดิมนะครับ ตัวอย่าง Virtual Bank ในจีนก็ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีกับ WeBank ธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาของกลุ่ม Tencent ผู้ให้บริการ WeChat นั่นเอง เห็นไหมครับว่าคนจีนใช้ WeChat ดังนั้นข้อมูลที่ถูกส่งผ่านกันก็จะกลายเป็น Database ขนาดใหญ่เป็น Big Data ที่ทำให้ WeChat พัฒนาตัวเองขึ้นมากลายเป็น WeBank และตอนนี้ก็สามารถขยายฐานลูกค้าได้กว่า100 ล้านคน นับตั้งแต่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจธนาคารเต็มรูปแบบในปี 2557 หรือเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วด้วยครับ จะเห็นนะครับว่า Virtual Bank หรือธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อเราทุกๆคน เพราะว่าบางคนอาจไม่เคยสามารถขอสินเชื่อจากธนาคาร ในการนำมาประกอบธุรกิจได้เลยสักครั้ง แต่การกำเนิดเกิดขึ้นของ Virtual Bank อาจทำให้เกิดครั้งแรกของคุณครับ คุณอาจจะสามารถขอสินเชื่อที่ราคาดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำแล้วก็มีโอกาสขอผ่านได้ง่าย ในขณะเดียวกัน คุณก็อาจจะสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน และก็เสียค่าธรรมเนียมได้น้อยลงด้วย และคุณก็ไม่ต้องไปธนาคารอีกเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าภายในปี 69 จะมีผู้ให้บริการ Virtual Bank สักกี่เจ้าเหมือนกัน เพราะตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้จำกัดการออกใบอนุญาตซะด้วย เรื่องนี้น่าติดตามครับ